การที่เขาให้เงินคนละครึ่งกลับมาอีกรอบนึงเนี่ย มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันทำให้ผมสั่งของแบบนี้มาได้ <laughs> โอ้โหโห มาเถอะ สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สาม กันยายนนะฮะ ถ้าเกิด ดูวันที่แล้วก็ <laughs> ก็อาจจะสังเกตได้นะฮะว่าผมข้ามไปวันนึงนะฮะ เมื่อวานนี้ผมลืมถ่ายครับ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ลืมถ่ายอย่างจังๆเลยแหละ เออ คือ คือแบบ เออ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวพูดเรื่องเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็เมื่อวานก็ ตื่นเช้ามาตื่นมาเก้าโมงนะฮะ แล้วก็ไป ไปสอบนะ ไปสอบที่มอ สอบ สอบตอนเก้าโมงสี่สิบห้า อาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไป สอบก็พอทำได้นะฮะ วิชาแปลก็ทำได้แหละ ก็พอสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตอนประมาณเที่ยงก็ อ๋อ เดินไปกินข้าวกระแทงกะหลิวนะฮะ ไปร้านไข่ข้นไป ก็ ไปนั่งกินอะไรสักพักนึงนะ หลังจากนั้นก็แยก แยกกันไปเดี๋ยว ไอ้แทนก็จะ เอ่อ ไปเก็บของจากหอกลับ กลับ เอ่อ กลับไปที่มันจะกลับปทุมไง เพราะว่า เอ่อ วัน วันเนี้ย วันเนี้ยมันมี เอ่อ มันมีนัดหมอฟันฮะ ก็นั่นแหละ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้กะจะไปที่หอมันหรอก แต่ว่าตอนนั้นผมอยากกิน ไอ้หน้าหอ ไอ้หน้าหอแทนมันมีร้านโยเกิร์ตไง โยกุลโตะนะ ผมอยากกินไอ้โยเกิร์ตน้ำผึ้งหวานน้อยที่ผมสั่งประจำนั่นแหละ ผมก็ แล้วผมอยากรู้ด้วยว่า มันมีคนละครึ่งไหม ไอ้ร้านนั้นนะ แล้วก็มี ก็มีนะฮะ อะไรวะ การรับแสงถูกล็อก กูไปกดโดนอะไรวะเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ ก็นั่นแหละฮะ เอ่อ ก็สรุปไอ้ร้านโยเกิร์ตหน้าหอแทนโยกุโตะก็มีคนละครึ่งนะฮะ ก็ใช้ไป แล้วไหนๆผมก็เดินมาถึงหอมแล้วก็เลยเดินขึ้นไป เอ่อ ดู เดินขึ้นไปนั่งกินโยเกิร์ตในบนห้องมัน ในขณะที่ไอ้แทนมันเก็บของนะฮะ ก็นั่นแหละ พอมันเก็บของเก็บอะไรเสร็จมันก็ ก็แยกกันไป มันก็เอาเสื้อไปให้ร้านซักก่อน แล้ว แล้วมันก็จะนั่งวินมอไซค์ไปที่ปลายรถตู้เลย ผมก็เลย แยกกลับมาเลยนะฮะ เมื่อวานผมไม่ได้ทำงานหรอก เออ เมื่อวานนี้คือแบบผมนอนไม่พอไง ผมก็เลยง่วงมากๆเลย ผมแบบเพลียๆ แล้วยิ่งไปสอบยิ่งไปอะไรมาด้วยก็ นั่นแหละฮะ ก็ เออ เลยกลับมาเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ ไม่ได้ทำงานเมื่อวานก็ นั่งเล่นคอม นั่งเล่นอะไรก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะ ก็นั่งเล่นคอมไปเรื่อยกินข้าว อ๋อ ใช่ เมื่อวานก็ใช้คนละครึ่งสั่งหมูปิ้งมาสิบไม้ ไอ้หมูปิ้งร้านนั่นแหละ ร้านเดิม ขี้เกียจเดินไปก็เอาซื้อคนละครึ่งสั่งมานั่นแหละฮะ ก็ตั้งแต่นั้นก็นั่งเล่นคอมแล้วก็นอนนะฮะ นั่นแหละ แบบตอน ตอน ตอนจะนอนนี่คือแบบง่วงมากเลยอะ ง่วงมากซะจนลืม ลืมหยิบกล้องมาถ่ายพูดสักพักสักแป๊บนึงเลย ก็ นั่นแหละฮะ ก็แล้วก็วันนี้ผมก็ตื่นมานะฮะ แบบนอน เมื่อวานนอนตีหนึ่งใช่ไหม นอนตีหนึ่งตื่นเกือบเที่ยงอะผมอะ โอ้โห นอนไปสิบเอ็ดชั่วโมงนอน มัน มัน มันเหนื่อยจริงไง มันเพลียจริงก็ นั่นแหละฮะวันนี้ก็วันนี้ก็ไม่ได้ลงไปทำงานเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเอ่อ มันผมขี้เกียจวันนี้ <laughs> นั่นแหละนั่นคือเหตุผลของผมแล้วว่าคนคนทำงานข้างล่างมันเยอะด้วยไงผมก็แล้วผมตื่นสายไปขนาดนั้นก็เอ่อคิดว่าไม่จำเป็นต้องลงมาแล้วมั้งพรุ่งนี้ก็อาจจะขี้เกียจลงไปอีกนะก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอมีคนละครึ่งมันก็ดีไงเอ่อพอมีคนละครึ่งมันก็ทำให้ผมสามารถสั่ง สั่งเอ่ออาหารที่ผมปกติจะไม่สั่งเพราะว่ามันแพงเกินไปมานะฮะอ่าอย่างเช่นไอ้เบอร์เกอร์ที่ผมสั่งมาเมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงนี้ <laughs> เบอร์เกอร์สเต็กลงยิกนะฮะมันอร่อยไงมันอร่อยผมชอบกินมากเลยแต่ว่าแม่งราคาแม่งไอ้กล่องนั่นน่ะปกติสองร้อยสิบเก้าบาทนะฮะไอ้เหี้ย <laughs> ก็ก็ก็พอได้นะแบบมันมันเป็นเบอร์เกอร์ที่แบบเฟรนช์ฟรายมาด้วยแล้วกินกินทีนึงนี่อิ่มเลยไงมันก็ผมก็เข้าใจเลยว่าราคามันก็ต้องแพงๆเหมือนกันแต่โอ้ยต้องกว่าอยากจะกินแต่ทีต้องรอคนละครึ่งมานะฮะ <laughs> ไม่งั้นก็แพงเกินนะเออ นั่นแหละแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรวันนี้ก็นั่งเล่นคอมไปนะฮะเพราะว่า อยากพักมั้งอะช่วงนี้ทำงานทำสอบทำหาอะไรเยอะแยะเลยเลย ขอขี้เกียจสักสองสามวันเถอะนะ <laughs> เออก็แล้วตอนเย็นก็ผมก็ ขี้เกียจสั่งอะไรแล้วผมก็เลยลงไปรอร้านใกล้ปิดก่อนผมก็เลยลงไปทำก๋วยเตี๋ยวกินเองนั่นแหละเอากินข้าวเย็นแล้วก็ ขึ้นมาแล้วก็นั่ง ดู ดูคอมพิวเตอร์ดู YouTube ดูอะไรของผมไปนะฮะก็ นั่นแหละฮะแล้วก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสองกว่าแล้วผมก็สระผมเรียบร้อย ครับสระผมอาบน้ำสระผมเรียบร้อยไม่ได้สระมาหลายวันแล้วนะฮะผมตอนนี้แบบ เวลาสระผมนี่ผมจะแบบแบบปลิวๆแบบมันมันจะ มันจะแบบ แยกกันเป็นเส้นๆน่ะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้สระหลายวันผมมันก็จะติดกันใช่ไหมแบบ นั่นแหละมันมันทำให้ผมไปแบบนี้ไงมันไปที่สวยๆผมเพิ่งจะหวีไปด้วยเมื่อกี้ ไม่รู้จะหวีทำไมจะนอนอยู่แล้วนะฮะยังไงพรุ่งนี้ก็มันก็ยุ่งตื่นมาผมก็ยุ่งอยู่ดี <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าหวีไปทำไมแต่นั่นแหละ นี่ผมก็จะนอนละผมก็ มันดึกแล้วแหละผมก็เลยอยากจะนอนแล้วนะฮะก็ ถ้าไงก็เอาไว้เจอกันวันนี้ฮะสวัสดีครับผมสัญญานะผมพรุ่งนี้ผมจะไม่ลืมถ่าย <laughs>